ร่างกายของมนุษย์ค่ะมันมีโอกาสที่จะเสียสมดุลมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยทำงานหามรุ่งหามค่ำโอกาสที่จะพักผ่อนก็น้อยเขาเรียกว่ากินสักแต่ว่ากินกินพอผ่านๆไปในแต่ละมื้อ แค่เพียงอิ่มท้อง กินพออิ่มไม่ได้สนใจว่ามันจะมีคุณค่าสารอาหารอะไรการกินแบบนี้ค่ะเป็นที่มาของปัญหาสุขภาพเพราะอะไรเพราะสารอาหารที่ได้มันไม่ครบการที่ร่างกายเราจะคงสภาพอยู่แบบนี้ได้นะคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องมีสารอาหารที่ครบแล้วก็ร่างกายเราระบบการทำงานภายในก็จะต้องสมบูรณ์ทั้งระบบการย่อยและการดูดซึม คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนก็มักจะเจอปัญหาว่าน้ำหนักลดเหตุที่เป็นอย่างนั้นบางคนจะบอกว่าก็กินอาหารได้ปกติ คือแม้แต่เรากินอาหารได้ปกตินะคะสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะ ก็คือระบบการย่อยและการดูดซึมมันไม่ค่อยดี พอย่อยและการดูดซึมไม่ดีเนี่ยเวลาที่เรากินอาหารลงไปเนี่ยค่ะมันมันก็เลยย่อยได้ไม่หมด เมื่อย่อยได้ไม่หมดมันก็เหลือเป็นของเสีย เมื่อเหลือเป็นของเสียการที่จะดูดซึมเข้าไปในผนังลำไส้มันก็เลยทำได้ไม่ดี มันทำให้สารอาหารสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันได้น้อยลงบางคนเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่ากล้ามเนื้อสลาย คือร่างกายมันขาดสารอาหาร นะคะเขาก็จะไปดึงกับมวลกล้ามเนื้อสลายออกมาเพื่อที่จะให้ร่างกายมีพลังงานไว้ใช้ ดังนั้นใครบางคนบอกว่าทานไม่ลงอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วทานอาหารไม่ได้ เหตุที่ทานอาหารไม่ได้ก็มีสองอย่างค่ะก็คือไม่กล้าทานเพราะว่ามันจุกแน่น กลัวว่ากินไปแล้วจะจุกแน่นสองก็คือทานไม่ลงเบื่ออาหารเหตุที่เบื่ออาหารเพราะมันมีอาหารต้องห้ามเยอะมันทำให้เบื่อกินซ้ำๆเดิมๆการกินซ้ำๆเดิมๆความอยากอาหารมันไม่มีประกอบกับความเบื่ออาหารของโรคนี้ด้วย ผสมปนเปกันจนกระทั่งคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยค่ะน้ำหนักลดทีหนึ่งห้ากิโลสิบกิโล ตรงนั้นอยากเรียนนะคะว่าบางครั้งแม้ว่าเราไม่หิวค่ะก็ต้องพยายามทานบางคนบอกฟันไม่ดีฟันไม่ดีก็ต้องแก้ด้วยการทำฟัน หรือใช้วิธีการบดแต่ไม่ได้แปลว่าบดอาหารกินทุกมื้อนะคะไม่ใช่ค่ะเพราะอวัยวะใดของมนุษย์ก็ตามค่ะถ้ามันมีแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยเขาก็จะค่อยๆฝ่อแห้งหายไปเพราะฉะนั้นก็เคี้ยวบ้างแล้วก็บดบ้าง แล้วก็พยายามแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อย่อยๆได้ก็จะดีเพราะยิ่งบางคนที่เคยกินยาฆ่าเชื้อยาลดกรด พวกนี้มาแล้วเนี่ยค่ะมันจะมีปัญหาว่าน้ำย่อยที่มีโดยธรรมชาติของเราเนี่ยมันถูกลดลง เมื่อมันถูกลดลงมันทำให้ปริมาณของน้ำย่อยที่จะมาย่อยอาหารเนี่ยมันมีน้อยลงเมื่อมีน้อยลงแม้ว่าเราทานอาหารได้มันก็ไม่ได้ใช้เพราะมันย่อยไม่หมด กลไกต่างๆเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราเองซึ่งเราเป็นเจ้าของร่างกายเราจะต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในแล้วทำไมมันถึงมีอาการนี้เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็ต้องมาบำรุงเลี้ยงร่างกายโดยดูแลระบบย่อยและการดูดซึมให้ดีเพราะการย่อยและการดูดซึมให้ดีคือหัวใจคือประตูที่จะทำให้คนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยสามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวได้ ทีนี้ในกรณีของคนที่ทานอาหารได้น้อยค่ะสิ่งที่ดิฉันอยากจะนำเสนอก็คือว่าอยากให้ทานสาหร่ายเกลียวทองสาหร่ายเกลียวทองคือสารอาหารที่จะมีกรดอะมิโนโมเลกุลโปรตีนที่เล็กๆนะคะสามารถที่จะดูดซึมได้ง่ายคือมันจะใช้กระบวนการในการย่อยไม่มากนะคะดังนั้นคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนและระบบการย่อยไม่ดีก็กินสาหร่ายเกลียวทอง วิธีการกินค่ะเราก็จะกินเป็นก่อนอาหารเช้ากับเย็น ปริมาณของการกินขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัท นะคะว่าบริษัทนั้นเนี่ยเขาแนะนำข้างขวดไว้ว่าอย่างไรแนะนำว่าให้กินกี่เม็ดกินกี่เวลาก็กินตามที่เขาแนะนำเพราะว่าแต่ละบริษัทเขาก็จะทราบดีนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยควรจะกินวิธีไหนมันจึงจะได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งปริมาณการกินไม่เท่ากันมื้ออาหารที่กินก็ไม่เท่ากัน บางคนจะสงสัยถามว่าเอออาจารย์แล้วสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยถ้าไม่กินก่อนอาหารเพราะบางคนกินก่อนอาหารแล้วท้องอืดก็มีนะคะก็ให้มากินเป็นหลังอาหารเสีย และบางคนถ้าเหนื่อยเพลียมากๆเป็นช่วงที่ขาดสารอาหารแทนที่จะกินสองเวลาก็กินสามเวลาค่ะ สาระต่างๆดีๆแบบนี้นะคะจะมาพบกับคุณผู้ชมอีกเพียงแค่คุณผู้ชมกดถูกใจติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้นะคะแล้วก็ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์และถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สอบถามมาข้างล่างคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้ดิฉันเป็นที่ปรึกษาในการที่จะดูแลปัญหากรดไหลย้อนขับถ่ายท้องผูกเรื้อรังแผลในกระเพาะอาหารหรือแม้กระทั่งน้ำเหลืองเสีย ผื่นคันก็ติดต่อมาค่ะดิฉันยินดีที่จะเซตเวลาไว้ให้สิบห้านาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ